สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รองอธิบดีอัยการยกเคสต่างประเทศเทียบกฎหมายไทย กลายเป็นกระแสดังไปทั่วโลกเพียงชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวครับสำหรับพระเอกซุปตาร์อย่างวิล สมิธที่ได้เดินขึ้นไปตบหน้าพิธีกรอย่างคริส ร็อกบนเวทีประกาศรางวัล Oscar 2022 หลังคริส ร็อกเล่นมุกตลกล้อเลียนภรรยาของวิลที่โกนเส้นผมทั้งหัวว่าเหมือนทหาร เนื่องจากว่าเธอป่วยเป็นโรคผมร่วงเป็นจุดๆซึ่งเรื่องนี้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยแหละครับ จนล่าสุดทางด้านของนายโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยง รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลแขวงได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงข้อกฎหมายเรื่องการทำร้ายร่างกายโดยระบุว่าตบฝรั่งตบไทยตบเมื่อไหร่เป็นข่าวตบครั้งเดียวดังไปทั่วโลกแฮชแท็กอัยการหนุ่ยบอกให้รู้ตบต่อยแบบไทยเมื่อก่อนปรับ500ขอตบซ้ำอีกทียินดีจ่าย 1,000 คำพูดนี้จบไปแล้วในสังคมไทยเดี๋ยวนี้โทษสูงขึ้นแต่รายได้อาจไม่สูงขึ้นตามอัตราโทษปรับที่สูงขึ้นคำพูดนี้คิดใหม่ได้แล้วตบต่อย1ครั้งปรับสูงสุดถึง 10,000 บาทขอตบซ้ำอีกทีปรับสูงสุดถึง 20,000 บาทเตือนสติพวกหัวร้อนอย่าคิดว่ามีตังจ่ายค่าปรับกฎหมายแก้ไขแล้วปรับแพงขึ้นขณะที่รายได้ส่วนใหญ่คนไทยไม่ขึ้นแถมลดลงกฎหมายอาญามาตรา 391 ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทถ้าไม่มีเงินค่าปรับก็กักขังแทนค่าปรับวันละ500 บาทเข้าห้องขังกันไปส่วนฝรั่งตบกันใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องของเขาเรามาว่าของเราแบบไทยกฎหมายต้องการให้คนไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ใช้กำลังข่มเหงรังแกหรือตัดสินกันเองมีปัญหาต้องแก้ปัญหาด้วยกฎหมายคือไปแจ้งความดำเนินคดีย้ำว่าไปโรงพักแจ้งความครับหากใช้อารมณ์แก้ปัญหาเองในที่เกิดเหตุตบสวนไปชกสวนไปเชิญไปโรงพักไม่จบขึ้นศาลต่อจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทถ้าบาดเจ็บเจ็บสาหัสโทษสูงขึ้นตามลำดับใช้สติใช้อารมณ์ไม่นำความเดือดร้อนความทุกข์มาสู่ตนเองและครอบครัวไม่ต้องมาเสียใจและขอโทษกันภายหลังแฮชแท็กอัยการศาลแขวงไม่อยากให้บริการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ